สวัสดีครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับดูเสร็จแล้วมาคุย Peacemaker ในตอนที่ 2 นะครับแหมต้องบอกว่าตอนนี้นะครับมีตัวละครหนึ่งโชว์โหดได้ค่อนข้างที่จะชวนผมเหวออยู่เหมือนกันว่าเอ้ยแกเก่งขนาดนี้หรือว่าจริงๆแล้วคนที่บุกไปเนี่ยมันกากนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับไปดูความรู้สึกหลังดูของคุณเนี่ย
ครับก็ตอนนี้เนี่ยจริงๆมันยังไม่ได้มีอะไรมากอ่ะมันอารมณ์แบบเหมือนตอนเขาเรียกไงตอนที่ทำให้เราเห็นว่าชีวิต Peacemaker มันบัดซบอะไรขนาดนั้นอ่ะแบบผู้หญิงก็ไม่รักๆอะไรประมาณเนี้ยเอออก
ใช่
ใช้อกหักก็ได้นะเออประมาณนั้นอ่ะ
โดยที่ในตอนนี้เนี่ยก็จะเปิดมาที่ตอนนี้ Rick Flag นะครับ Senior แกก็ได้เป็นหัวหน้าคนใหม่ขององค์กรอาร์กัสแทนวอลเลอร์ที่ถูกปลดออกไปแล้วนะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีการ สั่งตัวอีโคโนมอสเนี่ยหรือว่าคือตาแฮกเกอร์ของเราเนี่ยว่าเอ้ย นายเป็นเพื่อนกับลูกชายฉันเงี้ยเหรอแบบไปเอาแฟ้มการตายของลูกฉันมาให้ดูหน่อยสิอะไรแบบเนี้ย
อืมใช่
แล้วแกก็แบบอ่านประวัติการเสียชีวิตของลูกแกนะซึ่งมันก็เหมือนกับว่าเป็นการ confirm นิดๆป่ะว่า Peacemaker หรือว่า DCU ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นจักรวาลเดียวกันกับ ตัว Suicide Squad ในปี 2021
อืมใช่ ก็น่าจะเป็นการ confirm แบบอ้อมๆเหมือนกันส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคล้ายๆ The Suicide Squad ทุกอย่างอ่ะแต่จะต่างกันแค่เรื่อง Justice Gang กับ Justice League อ่ะ เออที่เหลือมันจะเหมือนกันแบบ100%อ่ะเออ
ใช่ คือโดยส่วนตัวแล้วผมอยากจะให้มันอยู่เพราะว่าผมเสียดายตัวละครของ Suicide Squad ในเวอร์ชันนั้นนะเพราะว่าหลายๆตัวละครมันค่อนข้างที่จะดีอย่างเช่น
อ๋อ อ๋อ
Ratcatcher อย่างเงี้ยหรือ Bloodsport อย่างเงี้ย
เออผมชอบมาก เออ
อยากจะให้ยังอยู่ใน DCU ซึ่งตอนนี้ผมก็โล่งใจไปประมาณนึงละ
อืมอืม
ว่าดูเหมือนจะอยู่ในจักรวาลเดียวกัน
อย่างนี้เท่ากับว่า Bloodsport อันที่ยิง Kryptonite เนี่ยก็น่าจะโดนซูเปอร์แมนที่เราเพิ่งดูไปอ่ะเพราะในเรื่องมันมีฉากนึงที่แกพูดว่าแกเคยยิง ยิงกระสุน Kryptonite ใส่ซูเปอร์แมนจนเข้า ICU อ่ะเออ ก็น่าจะเป็น
เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าแกโผล่มาอีกครั้งเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ
ครับครับอ๋อก็ไอฉาก
ซึ่งในตอนนี้เนี่ย
Rick Flag ที่เราพูดเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ก่อนในซีรีส์ก่อนซีรีส์ Peacemaker ซีซั่น2ประมาณหลายเดือนอ่ะแต่มันเกินเออ
ใช่เพราะว่า มันก็คือการเกริ่นก่อนล่วงหน้านะแบบแกมารับตำแหน่งแล้วแกก็มีการอ่านแฟ้มประวัติเสร็จปุ๊บแกก็สั่งลูกน้องเลยว่าเอ้ยเราใช้
ใช่
ทุนที่เรามีทั้งหมดเนี่ยไปเฝ้าระวังไอ้
เออ
Peacemaker เลยอะไรมาเนี่ยแบบโอ้โหเปิดมาป๋าก็ใช้อำนาจทางมิชอบเลยครับ
เออใช้ทุน ใช่ใช่ใช่ครับ แล้วก็ฉากต่อไปก็เป็นฉากที่ peacemaker เนี่ยหลังจากที่เขาฆ่าตัว <laughs> กูชอบเลยว่า ฆ่าตัวเขาในอีกจักรวาลหนึ่งเนี่ยเขาก็แบบกระวนกระวายว่าแบบเอ้ยกูจะจัดการไงดีกับ ศพของตัวกูเองเนี่ยในอีกโลกหนึ่งเออ
ใช่ก็เป็นอะไรที่แบบเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะแปลกดีเนาะเพราะปกติเราไม่ค่อยเห็น
ออกว เออ
<laughs> เป็นบทแบบเนี้ยที่แบบเราตุยตัวเองอีกคนนึงในจักรวาลอย่างเงี้ยแล้วเราต้องทำการซ่อนร่างของเขาเนี่ยผมจำได้ว่าอะไรนะไปซ่อนไว้ในคอนโซลแถวนั้นน่ะแล้วแบบมันก็ซ่อนในมิดอะนะมันก็ร่างก็กลิ้งออกมาแล้วแบบ
ใช่ใช่ มันล่วง
เขาเรียกว่า Peacemaker แบบคุมตัวเองไม่ได้แล้วอะไม่ไหวอะใช่ไหมเหมือนงอแงอะแบบมันสะบัดผ้าคลุมแบบเอ้ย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 อะไรเงี้ยงอแงแล้วแบบทำไมกูซ่อนไม่ได้ดีวะอะไรประมาณนั้นเนี่ย
เออ เฮ้ย เออใช่ เออแล้วแกก็ไปอาบน้ำก่อนนะครับ แต่
เออ
แต่จริงมันจะมีฉากหนึ่งอ่ะก่อนถึงฉากต่อไปอ่ะพูดสั้นๆแล้วกันมันไม่ค่อยเป็นฉากที่ยาวเลยมากมันจะมีฉากที่ตัว เอมิเลียที่เธอเป็นนางเอกอ่ะเธอไปเนี่ยร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ เออแล้วมีแบบมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินผ่านมาแล้วแบบเพิ่งสังเกตว่าเธอมีแผลที่หน้าอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบผู้หญิงคนนั้นก็
ใช่ ซึ่งเธอก็แบบ
เออ
เขาเรียกเธอแบบจินตนาการไปก่อนนะว่าเอ๊ะเธอต้องการความช่วยเหลือไหมเอมิเลียแบบแบบว่าเธอคุณโดนคนอื่นทำร้ายคุณโดนสามีหรือว่าผู้ชายทำร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกเลยว่า ผมเชื่อแล้วว่าที่จิตแพทย์ก็บอกว่าแกมีความเป็นแบบ ภาวะเพศชายแรงเกินไปผมเชื่อแล้วเพราะว่า
เออ เออ
คือเขาตัวละครนั้นก็แบบเขาเข้ามาเพื่อความหวังดีนะคือแบบโอ้ท่านที่บอกว่าโอ้ฉันไม่เป็นไรฉัน ไม่ได้ถูกสามีทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยครับแกวีนใส่เลย
เออเออแต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าเหมือนเธออารมณ์ไม่ดีแล้วแบบโดนถามจี้เยอะๆด้วยมั้งเออ
ใช่ก็เลยแบบโอ้วีนใส่ทุกอย่างนะครับแล้วแกก็ผมชอบที่แกเหลือบไปเห็นในป้ายเลยนะ
ใช่ เออ
รับพนักงานแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะแกตกงานอยู่ไง
เออใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีฉากหนึ่งของไอ้ตัวละครเลโอต้าที่เป็นลูกของอแมนดาวอลเลอร์เออ
อืม
ที่แต่ผมขอเรียกเธอว่าลีแล้วกันจำได้ว่าเหมือนแฟนเธอจะเรียกเธอว่าลีมั้ง
อาใช่ๆ
เออ ที่เธอแบบไปแบบเขาเรียกอะไรไปเอาไอเนี่ยแชมพูหรืออะไรนวดผมอะที่บ้านแฟนเก่าอะเออแล้วแบบแฟนเก่าเธออยู่ที่นั่นพอดีอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบมีฉากคุยกันอะไรที่แบบ เหมือนจะคุยกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเออนั่นแหละ
ใช่คืออารมณ์แบบเป็นแฟนเก่ากันก็ไม่ได้หมายความว่าแบบอยู่ๆจะกลับมาก็กลับมาได้เลยอย่างเงี้ยโดยที่แบบไม่แจ้งก่อนว่านี่ห้องกูนึกออกเปล่านี่ห้องฉันอะไรอย่างงี้เธอเป็นแฟนเก่าก็จริงอย่างน้อยต้องแจ้งก่อนสิว่าจะกลับมาเอาของนะอะไรอย่างงี้แต่ว่า
เออใช่ ใช่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับเรื่องแฟนถกเถียงกันเพราะว่าประเด็นเนี่ยตัวแฟนเก่าของตัวลีเนี่ยได้มีการพูดอยู่ว่าที่เราทะเลาะกันจนแบบเริ่มเหินห่างกันเนี่ยเพราะว่าเหมือนจริงๆแล้วสองคนเนี่ยมี project หนึ่งจะทำร่วมกันก็คือการย้ายไปอยู่ก็อตแธม
เออใช่ เออ
เออ
ใช่ใช่
เอ้ยหลุดคำนี้มาแล้วใจฟูเลยก็อตแธมนะครับแต่ว่าผมมาคิดในใจ
เอออยาก อยากอยากไป
ก็อตแธมนี่มันน่าไปอยู่เหรอวะ
เออมันยังไงวะมันดีขนาดเรื่องเมืองนะ
เออ ผมรู้สไตล์การกำกับการโดยรวมของเจมส์กันนะถ้าที่เห็นตอนเนี้ยเพราะว่าจักรวาลโดยรวมของ DCU ตอนนี้มันก็จะอารมณ์แบบเหมือนในภาพหัวในหัวของเจมส์กันอะนะมันก็จะมีความแบบตลกร้ายฮาๆอยู่แต่ผมเชื่อว่าต่อให้เป็นเวอร์ชันเจมส์กันน่ะก็อตแทมมันคงไม่ปลอดภัยหรอกผมเชื่ออย่างนั้นนะดีไม่ดีแบบไปเดินเซเว่นน่ะเจอโจ๊กเกอร์ซื้อของอยู่เงี้ยเป็นไปได้นะเว้ยเพราะงั้นผมว่าการย้ายไปก็อตแทมนี่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่อะนะ
ใช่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 
แต่ผมเคยดู อยู่ช่องนึงเขาทำวิเคราะห์เกี่ยวกับไอ้เนี่ยว่าทำไมประชาชนในก็อตแทมเนี่ยเขาถึงยังไอ้นี่อยู่
อืม
ยังอยู่ในก็อตแทมเขาบอกว่าให้ความเห็นประมาณว่าอาจจะเพราะว่าราคาที่อยู่ในก็อตแทมมันถูกก็ได้
อืม อืม
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่า อาชญากรมันเยอะไง
อืมใช่ใช่
มันคงจะแบบ มันคงจะเซ้งอะเรียกว่าเซ้งขายแบบลดกระหน่ำ summer sale แบบมาอยู่เถอะมาเช่าเถอะอะไรวันเนี้ยแต่ผมไม่เข้าใจว่า
อืมใช่ใช่
จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะทำไมต้องไปก็อตแทมวะ
เออไม่รู้
เมโทรโพลิสไหม
ทางเทคนิคเมโทรโพลิสก็โอ้โหจะบอกสงบแม่งก็สงบได้ไม่เต็มปากสัตว์ประหลาดแม่งก็โผล่มา
เฮ้ยสงบเราเห็นในซูเปอร์แมนแล้วนี่
โอ้โหซูเปอร์แมนแบกอะนะ
แบบสัตว์ประหลาดไคจูแบบ ตัวเป้งๆเดินอยู่กลางถนนทุกคนยังไม่หนีเลยเห็นไหมทุกคนหยิบกล้องมาถ่ายรูปอยู่มาเซลฟี่มาถ่ายวิดีโออยู่ลง TikTok อะไรเงี้ยเออ
เอาจริงๆน่าเป็นห่วงนะประชาชนมันแบบไม่ค่อยตื่นตระหนกอะไรเลยนะ
ใช่จริงๆมันน่าเป็นห่วงมันก็ตลกร้ายอยู่นะเอาจริง
นั่นแหละครับก็ตัว Peacemaker เนี่ยเขาก็แบบมานั่งครุ่นคิดกับเขาว่าแบบเฮ้ยกูจะทำไงดีวะแม่งศพตัวกู แม่งอยู่อย่างนั้นนะ
เออยังอยู่ตรงนั้นเลยเอ๊ะทำยังไงดีวะเออ
ใช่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  แล้วก็ ตัดมาที่อีกฉากหนึ่งนะครับ ตัวจอห์นอีโคโนมอสเนี่ยเขาแบบกำลังแบบเฝ้าเนี่ยมีเฝ้าบ้านตัว Peacemaker แล้วก็แบบ
Peacemaker ใช่
มีตัวละครใหม่ตัวหนึ่งนะครับที่แกแบบมาแบบโอ้โห มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงนะครับ
เออ
แกชื่อ
คือเอาจริงๆนะผม เฟอร์รารี่ป่ะเฟอร์รารี่สักอย่างเงี้ย
แกชื่อแลงสตันเฟอร์รี่อะไรสักอย่างถ้าอ่านผิดก็ขออภัยแต่ผมขอเรียกแกว่าพี่ตาบอดนกแล้วกัน
โอเคโอเค
เพราะว่ามันมีฉากหนึ่งเว้ยที่แบบตัวแบบ Peacemaker เขาเปิดประตูมาแล้วแบบแม่งมีนกไอ้อิกลี่อ่ะ แม่งออกมาแล้วไอ้นี่มันบอกว่าเฮ้ยเป็ดจากไหนวะ
อืม
คือแกแม่งแยกเป็ดกับอินทรีไม่ออกเว้ยเพราะแกเป็นโรคตาบอดนก
โอ้ บอก ใช่คือพี่จอนถามว่าแบบเอ้ยนายแยกไม่ออกเหรอว่าไหนนกอินทรีไหนเนี่ยแบบอ๋อนายไม่ได้อ่านประวัติงานฉันสินะฉันนี่เป็นโรคตาบอดนก ฮะอะไรนะ
เออ
แล้วนายแยกอย่างนกยังไงอะ
ใช่
Hummingbird อย่างเงี้ยแล้วแกบอกว่านะอ๋อไอตัวที่แบบตัวเล็กๆกระพือปีกเร็วๆแล้วกินดอกไม้ใช่ไหมนั่นไงนั่นใช่ Hummingbird แบบเฮ้ยไม่ ไงไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงฉันไม่สามารถที่จะแยกแยะขนาดของตัวอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรประมาณเนี้ยแบบ
เออใช่ใช่
ผมงงนะผมลงทุนไป search เลยนะเว้ยว่าเอ๊ะมันมีจริงแบบว่าไอ้โรคตาบอดนกเนี่ย
ไม่มี
เท่าที่ผมค้นนะผมยังไม่มีนะผมยังไม่เจอข้อมูลว่ามีโรคนี้อยู่บนโลกแต่โรคกลัวนกอะมี
มี เออไอไบเนตเบิร์ดเนี่ยแม่งแปลกๆว่ะ
เออ
แต่ว่าไอ
คือที่แรกผม
เออ
คิดว่ามันไอ้นี่นะมันล้อเล่นนะเว้ยเออแบบมันพูดกวนตีนไม่เฉยอะเพราะว่านิสัยมันก็แอบกวนตีนใช้ได้นะแบบว่าถ้าเป็นภาคไทยยิ่งกวนตีนเลยแบบว่าแบบถ้าคนเรียกนายว่าไงดีเออว่าเอ้ยเราควรทักทายก็ไงดีเออเท่ขิงๆอะไรเงี้ยแบบมันหยาบไหมหยาบดิเออจอนยังบอกเลยว่าหยาบเว้ยอะไรเงี้ย
เทป ขิงขิง เออ เออ เออใช่ใช่ใช่
คือมันพูดคือเรียกว่าพูดอะไรกันเนี่ยมันจะเล่นแบบเขาเรียกอะไรมันจะดึงไปมุก18บวกตลอดอ่ะเอออย่างแบบเจอลูกสาวอแวนด้าเงี้ยแบบโอ้ฉันจะตีก้นเธอซะเหลือเกินอะไรเงี้ย
เออเออ จริงๆ อ่า เออใช่ใช่ใช่แม่งนิสัย
ก็เป็นอะไรที่แปลกดี
ใช่ใช่แต่ว่าไอ้เรื่องประเด็นเรื่องเดี๋ยวตาไอ้ตาบอดนกเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะเอามาหานิดเดียวแต่จริงมันมีประเด็นตอนจบอยู่นิดนึงนะไอ
ใช่ใช่มันไม่ฮานะในเรื่องจริง
เออ ใช่ใช่ใช่แล
เออ้
วก็มาฉากที่ตัว Peacemaker เนี่ยเขาคุยกับลีเนี่ยเกี่ยวกับว่าแบบ ไอเรื่องแบบความลับของประตูมิติของเธอของเขาอ่ะ
อืม
แล้วแบบ ไอ
อืม
ตัวลีมันก็พูดแบบเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นอ่ะเออ ไอเรื่องแบบประตู
ใช่
Pocket Universe อะอะไรประมาณนั้นอ่ะเออ
ใช่แล้วแค่เป็นประตูมิติเชื่อมไปอีก99มิติเองเฉย
แล้วสองคนนี้มันเถียง ใช่ใช่แล้วมันเถียงกันแบบเรื่องการเอาชนะกันด้วยนะเออ แบบแบบอะไรไอตัว Peacemaker ก็พูดแบบเอ้ยเธอชนะแล้วแล้วแบบประชดอะไรของมันนะเออ
เออว่าต้องไปเรียกคนแบบเป็นหมื่นมาเต้นกับเธอหรือเปล่าเต้นแบบเนี้ยเต้นแบบเนี้ยอะไรเงี้ยเออ
เออใช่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 
แบบเขาบอกว่านิสัย Peacemaker มันค่อนข้างที่จะเป็นเด็กพอสมควรเลยนะจริง
ใช่ใช่ใช่นะครับแล้วเขาก็เรียกเออ
ๆเออแต่แบบมีการเตือนเพื่อนด้วยนะเออมีการเตือนเพื่อนว่าเอ้ยตายรู้ว่าตอนนี้ Rick Flag เขามาคุมแล้วนะแบบอ๋ออะไรนะ
ใช่
Rick Flag มาคุมแล้วเหรอแล้วเขารู้เรื่องอ๋อที่ไหนฆ่าลูกชายเขาเขารู้
เออใช่ใช่ใช่
<chuckles> รู้เรื่อง
เออใช่ใช่ แล้วก็มีฉากต่อไปที่แกเรียกเอเลี่ยนมาหรือว่าวิจิลันเต้อะมาช่วยเออเออกูใช้คำพูดได้ป่าวแบบช่วยเออเลื่อยเลื่อยเลื่อยศพพูดงี้กัน
นี่ ผม เออเออมาเออเดี๋ยวเอาผมพูดเองดีกว่า
เออ เออ
เขาได้ทำการโทรเรียกตัวเพื่อนนะครับเอเดนเชสมั้งหรือว่าวิจิแลนต์เนี่ย
เอเดรียนเอเดรียนเออ
ให้ มาช่วยในการ กำจัดร่างของ Peacemaker อีกต่างจักรวาลนะครับ
เออใช่
โดยที่ในฉากเนี่ยเราก็จะได้เห็น วิธีการหลายๆอย่างนะครับที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นในหนังซูเปอร์ฮีโร่นะครับในการที่จะตัดต่อ
เออ
ตัดแต่งนะครับร่างของPeacemaker ที่ shutdown ไปแล้วนะครับมีฉากให้เห็นจะๆนะมีการหั่น
ใช่ ใช่
ผมชอบมากเลยซูมไปที่หน้าของ
เอเดรียนแม่งแบบ
พี่ Peacemaker เนี่ยหรือว่าตัวพี่อะไรนะ
เอเดรียน
นักแสดงเขาชื่ออะไรนะ
ตัวละครผมจำได้มันชื่อเอเดรียนอะไอวิจิลันเต้อะแต่ชื่อนักแสดงผมจำไม่ได้อะเออหน้าแกจิตๆหน่อยอะ
เออ แต่หน้าแกนี่ หน้าแกแบบมันแกแบบปลื้มปริ่มอะแกแบบเหมือนแกสนุกอะตัดมาที่หน้าของ ตัว Peacemaker นะครับที่แบบเป็นคนจักรวาลนี้คือแบบคือร้องไปเลยอะแบบหันคือหันไปทีคือร้องอะร้องไห้คือแบบโอ้โหหน้าตาแกแบบดูไม่ได้อะ
โอ้ ใช่ใช่
ผมอันนี้จริงไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ยถ้าเกิดว่าเราคิดดีๆเนี่ย คือ มองอีกแง่มุมนึงอ่ะการที่แบบว่าเราตุยตัวเราเองในอีกจักรวาลหนึ่งแล้วเราต้องเป็นคนกำจัดร่างนั้นเองด้วยตัวเองอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบไม่โคตรเศร้าอ่ะมันแบบผมไม่รู้สึกผมเข้าใจความรู้สึกนะเว้ยมันจะแบบไอ้เหี้ยเป็นความรู้สึกที่แปลกมากอ่ะ
เออ เออ แล้ว แล้วร่างเราตุยไม่ดีด้วยนะตามันยังแบบค้างๆเปิดๆอยู่เลยอะ
มันเรียกว่าตายตามไม่หลับนะครับมันจะถลนอยู่ข้างนึงอ่ะแล้วแบบโอ้โหมันต้องหันต้องอะไรเองอ่ะแบบโอ้โหมีฉากให้เราเห็นว่า
เออ ได้ เออแบบเฮ้ย
เอาสิ่งนั้นนะครับเฮดนะครับเฮดร่วงลงมาแบบกลิ้งกับพื้นเลยเนี่ยโอ้โหสุดจัดจริงๆ
เออ แต่ว่า แต่ผมหาจากนี้ว่าตอนที่แกเรื่อยๆแล้วเพลงมันมีเพลงเปิดอะแล้วแบบไอพี่เอเลี่ยนแม่งเปิดประตูมาพอดีอะเออแล้วไอตัว
เออ
Peacemaker แม่งด่ายับเลยแบบเฮ้ยกูทักทายแม่งทุกวันแม่งไม่ตอบกูเลยบ้าๆอะไรของมันอะเหมือนแกแบบเก็บกดอะ
ใช่
เออ
แต่ว่าตอนนี้แกก็มาใช้ตัวเตาเผาของพี่เอเลี่ยนนะครับปกติใช้เผาหนูรอบนี้แกเอาเผาร่างของ
เออ
Peacemaker อีกคนหนึ่ง
เออ
เออใช้ได้ดีวะ
พูดถึงพี่เอเลี่ยนเนี่ยผมกำลังคิดว่าแกอาจจะมีบทสำคัญป่ะเพราะว่าใน intro ผมเห็นแกก็มาอยู่ในนั่นน่ะแก๊งนั้นเหมือนกันอะเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่แกมีบทเต้นอยู่
ผมเลยคิดเอ๊ะหรือจะมีการแบบ บทสำคัญอะไรสำหรับแกหรือเปล่านะในอนาคตเอออะไรอย่างนี้
เอ้ยแต่ก่อนจะมาฉากนี้เนี่ยผมจำได้ตอนที่ไอ้วิจิแลนซ์เนี่ยมันเข้ามาในบ้านเนี่ยมันเห็นอะไรนะ
ไอ
เรียกว่า สุกี้หม้อรวมก่อนป่ะแล้วมันก็ถามว่าแบบเอ้ยมึงไม่คิดจะชวนเพื่อนมาลงสุกี้หม้อรวมด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออใช่ใช่ ใช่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 แล้วมันก็บอกว่าการแบบมี S เนี่ยมันเหมือนการเชื่อมความสัมพันธ์นะอะไรของมันนะเออพูดไปเรื่อยอะ
เออแต่มันบอกว่าอะไรนะแบบเฮ้ยมันเป็นอันตรายนะเพื่อนมันมีเชื้อโรคนะแบบนายไม่รู้หรอกว่าพวกเขาเนี่ยมันแพร่เชื้ออะไรบ้างนายจับเนี่ยจะมีหนองในอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยเออ
เออใช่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  นะครับแล้วก็ไปนี่ฉากที่
อ่า
แก๊ง Peacemaker อ่ะที่เขาไปฉลองอะไรกันประมาณนั้นน่ะแต่ผมชอบฉากนี้ว่ะ
ใช่
คือมันมีฉากหนึ่งที่อีโคโนมอสอ่ะแกโยน เบียร์ไปให้ตัว เอมิเลียตัวนางเอกอ่ะแล้วแบบเอมิเลียแกรับได้ใช่ป่ะเออต่อไปแกเลยแบบ
เออแต่วิ
<laughs> พี่วิจิลเต้
อะไรนะไอวิจิแลนด์นะวิจิแลนด์มันโยนให้บอกเอ้ยรับนะฟึบเพลงเอาใหม่ใหม่
เออ
โยนไป3-4 ขวดยังเพ้งอยู่เลยเออสุดท้าย
ได้ พอ
ตัวเอมิเลียบอกเออ
เออ
เข้าไปเอาเลยเข้าไปเอาไม่ต้องโยนละไม่งั้นมันคงแตกอีก4-5
ได้ได้
อัน4-5 ขวด
ใช่ใช่แล้วก็มันก็จะมีฉากที่แต่ละตัวพูดกันอะไรประมาณนั้นอ่ะมันยังมีแบบที่อีโคโนมอสพูดคุยกับลีนั่นแหละว่าแบบ
อืม
ลีมันพูดอีโคโนมอสว่าทำไมแบบนายไม่ลาออกจากงานอะไรประมาณนั้นอ่ะแบบฉันนี่ไงฉันลาออกแล้วส่วนอีโคโนมอสก็ถามลีกลับว่าแบบแล้วตอนนี้เธอมีงานทำไหมล่ะอ๋อยัง
ใช่ เออ
เออ
<laughs> ชวนกูลาออกแต่มึงก็ไม่มีงานเหมือนกันนี่หว่าเพื่อนอะไรมาเนี่ยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็มีฉาก
เออแล้วมีการบอกนะ
เออ
ที่จอห์นบอกว่าอ๋อฉันเป็นโรควิตกกังวลขั้นร้ายแรงนะเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออยังไม่อยากลาออกตอนนี้
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็มีฉากที่ตัว Peacemaker คุยกับตัว
แล้วก็
เอมิเลีย เออ
มีฉากอันนี้ด้วยปะผมจำได้ว่าเหมือนเอมิเลียเนี่ยมันจะมีอยู่ ตัวเอมิเลียมีอยู่ช่วงหนึ่งปะที่เธอ ไอเนี่ยเธอพูดเกี่ยวกับตัวของ Peacemaker เนาะที่ Peacemaker เขาเข้ามาคุยด้วยอ่ะ
อ๋อที่แบบ Peacemaker ใช้ท่านี้ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ใช้ท่าไอ้ท่าเบ็ดตกปลา <laughs> มันมีฉากหนึ่งอ่ะเออ
เออคือ คือทีแรกอ่ะเข้ามาคุยนึกว่ามันจะแบบปรับความสัมพันธ์แต่ว่าเหมือนเอมิเลียเธอยังหลอนหลอนอยู่อ่ะแล้วแบบเหมือนเขาจะพูดประมาณว่าเหมือนตัว
ไม่ไม่
Peacemaker มันจะพูดตะล่อมเธออ่ะแบบว่าทำให้เธอแบบเสียกำลังใจอ่ะมันจะได้แบบสามารถบงการเธอได้เลยประมาณเนี้ยเออ
ใช่ใช่ เออ เออเขาเธอพูดประมาณว่าตัว Peacemaker มองฉันเหมือนนกอ่ะนกที่ปีกหักอ่ะเพราะว่า
เออ
มันพวกเราจะได้แบบเหมือนเป็น loser เหมือนกันอ่ะแบบกลุ่ม loser อยู่ด้วยกันอ่ะ
ใช่แล้วเข้ามาปลอบฉันอะไรอย่างนี้แล้วก็มาสานสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหผมเข้าใจแล้วเธอมีความ
เออ
เรียกว่านอกประมาณว่านอกจากภาวะผู้ชายเป็นพิษอะเรียกว่าภาวะผู้นำก็เป็นพิษด้วยมั้งเพราะว่าเธอเหมือนไม่ค่อยอยากจะให้ใครมาไอ้นี่เธอเท่าไรอะ
เออใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น แล้ว
อืม
ต่อไปก็เออจริงๆมันมีฉากอันนึงเว้ยฉากไอ้แก๊งของไอ้ตัวพี่ตาบอดนกเนี่ยที่เขาแบบมีแก๊งจำได้มันมีฉากหนึ่งที่มันไอ้แก๊งอ่ะมันมีคนนึงแบบมันเรียกว่าประกอบปืนแล้วมีเด็กวิ่งเล่นอยู่อ่ะ <laughs> มีคนนึงอ่ะ เออแล้วก็มีแบบ เหมือนในเรื่องมันเรียกว่าน้องอึ๋มอ่ะมีคนนึงที่เป็นผู้หญิงหัวโล้นๆหน่อยอ่ะเออ
ใช่
เอออะไรประมาณนั้น
ถามว่าไอ้แก๊งนี้เปิดตัวมาเหมือนดีนะแต่แบบมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะมัน
เออใช่
เรียกว่าคือเรียกว่าบุกเข้าไปในบ้านของ Peacemaker เนี่ยแต่ละคนคือโดน
อีกลี่
MVP ของตอนนี้นะครับ Eagly นะครับเก็บเรียบเลย
เออ โอ้ ใช่
เออเห็นเป็นนกอย่างงี้แต่แกเก่งนะเว้ยโคตรเก่งโคตรโหดจิกลูกตาหลุดเลยนะเว้ย
เออ ว่า เออแล้วไอตอนอีกลูกตาหลุดนี่แม่งแบบมันมีซูมไปที่พระจันทร์ด้วยอ่ะโอ้
ใช่เออ
เออโคตรโหดโคตรโหดโคตรอันตราย
เขาเรียกว่าโจมตียังจุดสำคัญนะเอออย่างผู้หญิงอะที่หัวโล้นๆแกก็โดนจิกที่คอเปล่าเออเส้นเลือดใหญ่นี่เออ
ใช่ เออแล้ว แล้ว แล้วไอตัวตาบอดนกมันก็ไปถามเธอว่าแบบเอ้ยเธอเป็นอะไรไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่าสภาพเธอเละขนาดนั้นนะ
เออ ใช่แล้วตอน Eagly มันโผมาเนี่ยโผบินมาเนี่ยมันแบบมันก็มองนะมองตัว Eagly อะแต่มันยิงไม่ถูกไงเพราะว่ามันบอกเองว่ามันแยกขนาดของนกไม่ออก
ใช่ ใช่ใช่มันเป็นเรื่องโรคตาบอดนกไงเออ
เออ เอออันนี้ทีแรกเราคิดว่ามันพูดแบบกวนตีนขำๆอะแต่ไม่ใช่นะมันเป็นจริงแล้วทะลึ่งว่าไอ้บ้านนี้มันก็เลี้ยงนกอินทรีโคตรดุไว้ตัวหนึ่งด้วยบอกเลยว่าเรื่องนี้ซีเรียสนะครับไม่ฮานะครับ
ใช่ เออ ใช่ ใช่แต่สุดท้ายอะเละทั้งทีมครับจนหนีไปแล้วก็อีกลี่ก็เดินแบบมาแบบเท่ๆแบบ
เออเฮ้ยแต่ผม
ลายล้อมไปด้วยแบบ
เฮ้ยผมเสียวเหมือนกันนะตอนที่ตัว Eagly มันเดินถอยหลังแล้วแบบไอ้เนี่ยมันเดินเข้าบ้านใช่เปล่าเออมีกางปีกแล้วเดินเข้าบ้านอย่างเท่ๆอะในฉากนั้นเนี่ยเราเห็นหลังของ Iggy ใช่เปล่าซึ่งปกติเพลงเขามาแบบเนี้ยแล้วฉากประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันจะมีการหักมุมแบบโดนยิงจากด้านหลังอะเป็นไปได้นะเออผมเสียวมากเลยแกจะโดนอะแต่มันก็ไม่มีนะดีแล้วแหละ
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้าโดนนี่เราผมว่าโดน review bomb แน่นอน
เออเฮ้ยเดี๋ยวเออบางองค์กรก็จะแบบเฮ้ยนายเอาอินทรีมาโดนยิงอย่างงั้นเหรออะไรประมาณเนี้ย
เออสัตว์เออ เออ เออ เออแบบไอ้เจมส์กันแกทำอย่างนี้ได้อย่างไร <laughs> ประมาณเนี้ย
เออต้องมีคนโวยวายอะไรอย่างงี้ถึงแม้จะเป็นนก
เออแบบ แบบ
CG ก็ตามที
ใช่ใช่ใช่ไอ้เจมส์กันแกบังอาจอะไรประมาณเนี้ยให้เดาให้เดาแล้วก็มีฉากที่ตัวอีกลี่เนี่ยก็ไอตัว Peacemaker ก็กลับมาบ้านแล้วแบบเหมือนมันแกเมาด้วยแหละแกไม่ได้สังเกตหรอกว่าบ้านแม่งแบบเละ เออ
ใช่
เออแล้วแกแบบเหมือนแกไอเนี่ยแกคือแกมีโทรศัพท์ของไอตัวร่างของแกอีกจักรวาลหนึ่งอยู่เออ ซึ่งไอโทรศัพท์เนี่ยเหมือนแกแบบส่ง message ไปหาตัวเอมิเลียของอีกจักรวาลหนึ่งแต่ว่ามันส่งไม่ได้เพราะว่ามันใช้เครือข่ายคนละจักรวาลกันแกก็เลยแบบ
ใช่ๆ
ไป Pocket Universe เพื่อไปอีกจักรวาลหนึ่ง แต่ที่ผมสนใจคือเหมือนว่า ตอนที่แกเข้าไปในบ้านตัวเองในอีกจักรวาลหนึ่งอ่ะมันจะมีเสียงของ White Dragon อ่ะเหมือนพูดอารมณ์ว่าแบบสงสัยว่าแบบเกิดอะไรขึ้นในบ้านเพราะเหมือนมีรอยเลือดอะไรเนี่ยแหละ เออ
ใช่
ประมาณนั้น
แต่ว่า จักรวาลเนี่ยจะชื่อว่า White Dragon เนาะแต่ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยอีกจักรวาลหนึ่งเนี่ยเรียกว่า
อืม
Blue Dragon นะถ้าจะไม่ผิด
ไม่แน่ใจเออ
อันนี้ผมยังไม่ confirm ชื่อนะแต่เห็นเขาเรียกกันแบบนั้นนะว่าเป็น
นะ
Blue Dragon
อ๋อผม
ชุดสีน้ำเงินไงแต่เรารอดูกันว่าจะชื่อแบบไหน
อืม ใช่ ใช่ใช่แล้วก็แบบ
แต่หลักๆเลยนี่คือ เรียกว่าเห็น ไถในภาพเนี่ย
อืม
โอ้ยชีวิตรักจักรวาลนั้นดีจังวะ
อืมใช่ใช่
พ่อก็ดีพี่ก็ยังอยู่แถมเรา3คนเป็นครอบครัวซุปเปอร์ฮีโร่ไปไหนก็มีคนนับหน้าถือตาแถมมีแฟนด้วยเอมิเลียเวอร์ชันนู้นนี่คือแบบเป็นแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยมันดีจังวะ
เออ
ทำการสวมรอยดีไหม
แต่ผมไม่แน่ใจว่าเอมิเลียณตอนนั้นยังเป็นมันเป็นแฟนเก่ากันป่ะเพราะว่าจำได้ว่าไอตัวพี่ชายของ peacemaker มันพูดอยู่ว่าแบบตัวเอมิเลียมันพูดอารมณ์เหมือนสถานะ peacemaker กับเอมิเลียมันจะไม่ใช่มันจะอารมณ์แฟนเก่ากัน เออผมไม่แน่ใจตรงนี้
เป็นไปได้แต่อย่างน้อยน่าจะดีกว่าจักรวาลนี้แน่นอน
เออเพราะว่า ใช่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 แล้วหลังที่ peacemaker แกทักแชทไปเอมิเลียแกก็ส่งรูปหัวใจที่มันแบบเหมือนหัวใจอกหักอ่ะก็เลยคิดว่าหรือว่าเอมิเลียแกเลิกกับแฟนใหม่แล้ววะเออใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็เลยแบบ
อาจจะเป็นไปได้แบบว่าเหมือนในตัวอย่างตอนต่อไปอ่ะมันจะมีพูดอยู่ว่าความสัมพันธ์ของสองคนเนี้ยมันค่อนข้างจะห่างเหินแล้วก็หลังๆอ่ะตัว
เออ
Peacemaker ของอีกจักรวาลนึงอ่ะมันจะไม่ค่อยอยู่บ้านอ่ะมันจะแบบมันหายตัวไปบ่อยๆอ่ะ
อ๋อ เออใช่ใช่
เหมือนมีความลับอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วเหมือนกับว่าพี่ Peacemaker แกแบบข้ามจักรวาลนี้ปุ๊บอยากจะสานสัมพันธ์ใหม่ปั๊บก็อ้าวยังไม่ทันจะเริ่มเลยอกหักแล้วอกหักอีกรอบนึง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
ดวงคมจะซวย
ผมว่าเอมิเลีย ของจักรวาลเนี่ยเอาที่ผมอิงจาก intro นะเธอจะดูแต่งตัวเป็นแบบเรียบร้อยว่าแบบผมเห็นแกใส่แบบกระโปรงเสื้อแบบ
เอ้ยจักรวาลนี้เธอเป็นผู้หญิงเปล่าแบบผู้หญิงผู้หญิงอ่ะส่วนของเรามันเป็นจักรวาลที่เขาเธอมีภาวะผู้ชายไง
เออ เออ
ภาวะผู้ชายเป็นพิษอันนั้นคือมีภาวะผู้หญิงเนี่ย
เออ เออเออให้เดาให้เดานะเอออะไรประมาณนั้น
นะครับก็ตอนนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เนาะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมแบบว่าที่สำคัญมากมายนะก็จะมีการเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวละครใหม่อย่างพี่กวนนกเนี่ย
เออพี่บอดนกอะ
อะไรประมาณเนี้ยเท่ขิงๆอ่ะเป็นไงล่ะเท่ไหมมึง
เออ เนี่ยอีกลี่ MVP อะไรเงี้ยเออเขาจ้องจะเล่นคุณอะเออ ประมาณนั้น
ครับผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับPeacemaker เนาะตอนที่2เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนที่3นะครับวันนี้ผมแพทอูไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ